คลิปนี้มาพูดให้ฟังถ้าคนคนนี้ตั้งข้อสังเกตนะ บังเอิญมาเป็นพรรคเพื่อไทยนะเป็นอุ๊งอิ๊งนะเป็นท่านอดีตนายกทักษิณนะเป็นตระกูลคนตระกูลชินวัตรนะหรือพรรคเพื่อไทยนะ ป่านนี้เละไปแล้วเนี่ย ถ้าท่านออกมาขยี้ข่าวแค่คำนี้คำเดียวนะมองตรงโอ้โหป่านนี้พวกไปใส่ไฟใส่ฟืนสุมไฟใส่แก๊สติด จรวดเรียบร้อยป่านนี้นะ โดนเละไปแล้วเนี่ยบอกตรง ดีนะ ที่ มันไม่ใช่ความคิดตอนที่ นายกอุ๊งอิ๊งอยู่หรือ อดีตนายกทักษิณอยู่หรือว่า <laughs> พรรคเพื่อไทยอยู่เป็นรัฐบาลนะอย่างนั้นโดนเละแล้วบอกตรง ไม่ใช่อะไรโดนเละนะอดีตนายกทักษิณโดนเละแพทองธารโดนเละ แล้วก็พรรคเพื่อไทยโดนเละเนี่ยเผอิญว่าคุณเป็นพรรคเพื่อไทยแล้วออกมาสังเกตตรงนี้นะ เป็นความคิดของคุณนะ ดีแล้วครับผมที่ออกมาพูดมั่งก็ดีนะบอกตรงนะคนไทยมันสมควรช่วยกันนะครับสื่อไทยก็เหมือนกันสมควรช่วยกันนะครับสิ่งไหนที่ไม่ถูกต้องเราก็ช่วยกันตีข่าว บ้าง ครับผมไม่ใช่ นายก มาจาก <laughs> อะไรอ่ะ1 ล้านเสียงเป็นนายกแล้วก็ทำดีทุกอย่างมันไม่ใช่อ่ะบางทีสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเราก็ต้องมาติติงกันบ้างครับผมถูกต้องนะ สื่อไทยก็สมควรตีกันบ้างไม่ใช่ว่าให้มีช่องนี้ช่องเดียวที่ตีออกมาตีข่าวนะช่องอื่นก็ต้องช่วยกันตีข่าวบ้างนะครับผมนะช่วยกันบ้างนะ ถึงบอกไงเอ๊ะทำไมนะเขาจะพูดเข้าข้างไอ้ทางกัมพูชาตลอดเลยอันนี้ผมก็ไม่แปลกใจเพราะว่าผมคิดว่า ทุกวันนี้เขาก็เหมือนกับ กัมพูชาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ยกเรา <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะผมก็คิดเองนะได้แต่บอกคิดเองเพราะว่าโตๆแล้วทุกคนนะคิดเองครับผม อันนี้ก็เอาพูดเข้าไป แต่ บังเอิญเราเป็นท่านนายกอนุทินนะถ้าเป็นนายกอดีตนายกอุ๊งอิ๊งนะหรืออดีตนายกทักษิณนะหรือว่าคนตระกูลชินวัตรนะหรือพรรคเพื่อไทยนะป่านนี้โดนตีใส่ไข่เละเทะไปหมดแล้วเนี่ย ขายชาติเอ้ยขายแผ่นดินมั่งเอ้ยขายประเทศโลกขายอะไรไปเลยไปเปื่อยไป ไม่รักชาติไม่รักแผ่นดิน ไม่รักคนไทย <laughs> โดนแล้ววันนี้ถ้าเกิดเป็นอดีตนายกทักษิณหรือคุณแพทองธารชินวัตรหรือตระกูลชินวัตรหรือพรรคเพื่อไทยพรรคของท่านเนี่ย หรือถ้าเป็นนายกเศรษฐาก็ยิ่งโดนเละไปเนี่ยบอกโดนเละทุกคนอ่ะครับผมนะเป็นของเพื่อไทยเมื่อไหร่ขึ้นมานะไอ้พวกโจมตีนี่แบบเล่นเละเลยเนี่ย เป็นคนตระกูลชินวัตรเมื่อไหร่ยิ่งหนักกว่าเก่าอีกบอกให้เนี่ยต้องบอกว่า ความอคติของสื่อไทยนี่มันก็เอียงข้างเกินไป บางทีมันก็เอียงจนเกินไป เอียงจงเกลียดจงชังตระกูลชินวัตรมากเกินไป จงเกลียดจงชังพรรคเพื่อไทยมากเกินไป ไม่รู้จะโจมตีกันไปถึงไหนพูดตรงๆเลยก็ได้นะมันอะไรเนี่ยกลัวเหรอกลัวว่าพรรคเพื่อไทยจะกลับมาเป็นรัฐบาลเหรอผมบอกตรงในประเทศไทยมันก็ยังไม่มีพรรคไหนที่เหมาะสมจะเป็นรัฐบาลเท่าพรรคเพื่อไทยหรอกครับผมนะ ในประเทศไทยตอนนี้นะยังไม่มีพรรคไหนที่จะ เหมาะสมที่จะเป็น นายกด้วยแล้วก็เป็นรัฐบาลด้วยเท่าพรรคเพื่อไทยครับผม เพราะจะไปหวังไอ้พรรคอื่นๆมันก็ไม่ใจถึง ไม่ใช่ของจริงอ่ะ อย่างพรรคที่ว่าตรวจสอบทุจริตตรวจสอบการโกงโอ้พรรคล่มกระเทยเนี่ยมันก็ไม่กล้าถ้ามันกล้าจริงมันก็เข้าไปเป็นรัฐมนตรีแล้วบริหารแล้วจับงานนู่นงานนี้มาตรวจสอบคนนั้นคนนี้ผลงานตรงนู้นอย่างนี้ถ้ามีผลงานทั้ง 4-5 ผลงานบอกตรงนะประเทศไทยแม่ง โอ้โหผมบอกตรงนะคนจะหลงเชื่อมันมากเลยแต่บังเอิญว่าไม่ยอมเป็นรัฐบาลไม่ยอมร่วมรัฐบาลทำเป็นกั๊กเป็นบอกว่าโอ้ยข้าเป็นฝ่ายค้านอย่างนี้แล้วไปตรวจสอบอะไรนะเหมือนไอ้ไปตรวจสอบอะไรนะสนามกีฬา200 ปี 2,000 ปี <laughs> โอ้ย มันเป็นธรรมดาปกติครับผมนะไม่ต้องไปตรวจสอบไกลขนาดหรอกแค่กรุงเทพพอเสาไฟกินรีช่วงไงอะไรนะไอ้เขาเรียกอะไร สุวินทวงศ์หรืออะไรตรงเนี้ยตรงเนี้ยไอ้ตรงไอ้แถวบางนาเนี่ยเขาเรียกอะไรผมจำไม่ได้นะแค่นี้ไปตรวจสอบจริงจังก็พบเพียบการทุจริตเพียบอยู่แล้วแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเพียบหมดไม่ต้องไปตรวจไกลหรอกเนี่ยไอ้เขาเรียกอะไรนะ ที่อยู่กับสสอยู่ทุกวันเนี่ยรัฐสภาเนี่ยการก่อสร้างอ่ะมันก็ผิดปกติอยู่แล้วถ้าตรวจสอบจริงๆจังมันก็มีเยอะแยะไปหมดแหละ แต่มันเป็นข้อสันนิษฐานในทางว่าเอ๊ะเท่านั้นเองเข้าใจไหมมันยังไม่มีหลักฐาน เพราะหลักฐานเขาเก็บหมดแล้วมันไม่เหลือแล้วนะไอ้นะโลมนะไปตรวจสอบตรวจสอบนี่โลมก็ตรวจสอบสวยรถบรรทุกรถอะไรก็เห็นตรวจสอบมาแล้ววิโรจน์ก็เหมือนกันตรวจสอบบรรทุกตรวจสอบไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นก็ตรวจสอบมานานแล้ว มันก็แค่เอ๊ะเฉยๆประชาชนคนไทยทุกคนก็น่าจะเข้าใจเหมือนผมนี่แหละมันก็ไม่มีอะไรอะครับผมก็คือส่วนมากหลักฐานพวกนี้เขาเก็บหมดเรียบร้อยแล้วมันตรวจสอบอะไรเขาไม่ได้แล้วก็มีแค่พูดแค่ให้คนไทยเข้าใจว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ การทุจริตมันมีกันมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ละสมัยพ่อสมัยแม่ปู่ย่าตายายกันมานานแล้วแต่ว่าเอ๊ะก็แค่ได้แค่เอ๊ะเพราะหลักฐานพยานมันจริงๆมันก็ไปไม่ถึง ตัวบงการใหญ่จริงๆหรอกครับผมนะมันก็ได้แค่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เทือกทำอะไรไว้โรงพักตั้งกี่ร้อยโรงพักอะ ก็เอ๊ะแค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นอดีตนายกทักษิณนะทำอะไรผิดหน่อยนะตรวจสอบนะไม่เอ๊ะเลยโอะเลยองค์กรอิสระองค์กรอะไรโอ้โหชอบมากเลยถ้าเกิดตระกูลชินวัตรเนี่ยมีปัญหาอะไรนี่ปุ๊บจะรับทำร้องทันทีรับทำเรื่องทำราวทันทีออกมาตรวจสอบทันทีแป๊บเดียวด้วยคดีถึงเลยป๊บโอ้ <laughs> ถ้าเกิดพวกคนอื่นขึ้นมาโอ้ยพวกม็อบพวกเมิบยึดสนามบินยึดทำนงทำเนียบยึดอะไร เอ๊ะเอ๊ะ แต่ถ้าบอกว่าพวกเสื้อแดงทำนะพวกตระกูลชินวัตรทำนะโอ้โหสั่งนะ โอ้โอ้งานใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยแต่บังเอิญว่าตระกูลชินวัตรท่านก็ไม่เคยทำดีไอ้ทำชั่วอะไรเลยท่านก็ทำดีตลอดมาก็เลย มันก็เลย โอ้โอ้ค่อยๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแค่นั้นเองขนาดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนะแค่ชั้น14นะคนอิจฉาริษยานะบอกว่านายกทักษิณต้องติดคุกต้องอยู่นอนอย่างงู้นอย่างงี้เขาสุดท้ายแกก็กลับไปก็ไม่เป็นไรก็แบบลูกผู้ชายก็ไปยอมติดก็ได้ก็ไม่เป็นไร ขนาดนี้มันยังขนาดโอ้ยโอ้ยเลยคิดดูดิ ถ้าเกิดเป็นพวกอื่นนะนอนชั้น14นะไม่เห็นมีใครตรวจสอบอะไรเลยไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลยเงียบกิ๊บเป็นเป่า คุยให้ควายฟังเงียบกิ๊บไม่มีอะไรนี่แหละถึงบอกว่าสื่อไทยเนี่ย มันอคติมาก กับตระกูลชินวัตรกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ผมมองตรงเนี่ยอคติมากเลยสื่อเอียงมากเอียงข้างกันมากเลยเอียงแบบน่าเกลียดมากบอกตรงนะผมถึงบอกว่าขอร้องล่ะคลิปนี้ก็เหมือนกันขอร้องให้สื่อไทยนะ ทุกหน่วยงานเลยทุกคนเลยทุกช่องทุกอะไรเนี่ยพยายามให้เป็นกลางๆมั่งอย่าไปเอาแบบว่า ไปจับจดอยู่ตระกูลชินวัตรอย่างเดียวคือตระกูลชินวัตรเข้ามานี่ทำไรคุณก็ผิดผิดผิดอย่างเดียวไม่ใช่ผมมองตรงนะความดีของท่านนี่เยอะนะ ถ้าไม่มีความดีเยอะนะบอกตรงประเทศไทยคนไทยก็คงไม่เลือกท่านหรอก นี่เพราะความดีของท่านเยอะคนไทยถึงเลือกท่านและไม่เคยลืมเลือนท่านนะครับผมจำไว้นะครับนะ พวกสื่อทั้งหลายนะพยายามหน่อยนะครับผมให้มันเป็นธรรมและเป็นกลางบ้างไม่มากก็น้อยนิดนึงก็ยังดีให้ความเป็นธรรมบ้าง ผมว่าไอ้ช่อง7สรยุทธ์มันว่ามันนู่นนี้นะแต่ว่าฟังไปฟังมาสรยุทธ์มันก็ยัง พอพักนี้มันก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะ ดีนะนี่เป็นคุณอนุทินนะถ้าเป็นนายกอดีตนายกทักษิณหรือว่าเป็นตระกูลชินวัตรนะ วันนี้สื่อขยี้ขี้แตกเลยนะ แกก็พูดถูกโอเคนั่นแหละผมเข้าใจครับผมนะ ความจงเกลียดจงชังความโกรธเกลียดเครียดแค้นปล่อยวางลงไปบ้างบอกตรงแล้วก็มาคิดถึงว่า อดีตนายกคนนี้ตระกูลนี้เขาทำดีเพื่อประเทศไทยขนาดไหน เราสมควรให้อภัยได้ก็สมควรครับผมนะบอกตรงผมถึงบอกไงนักการเมืองทั้งประเทศเนี่ยยังหาคนดีเท่าตระกูลชินวัตรมันก็ยังไม่มีเลยแล้วหาพรรคการเมืองที่ดีเท่าพรรคเพื่อไทยมันก็ยังไม่มีผมบอกตรงนะถ้ามันมีแล้วผมก็จะว่าดีมีนะมันไม่มีจริงๆครับผมนะโอเคนะครับผม คลิปนี้ก็มาพูดให้กันฟังคุยกันฟังระบายให้กันฟังทุกคนฟังฟังให้จบแล้วก็คิด ถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรครั้งหน้ามาเจอหน้าก็ปัดผ่านไปเลยหนีไปเลยเอ้ยไอ้นี่มันเชียร์ตระกูลชินวัตรอย่างเดียวรักอดีตนายกทักษิณอย่างเดียวรักตระกูลชินวัตรอย่างเดียวอย่าไปฟังมันนะแค่นั้นเองครับผมถ้าถูกใจกลับมานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมสวัสดี